ผมติดตามโค้ชมา สองสาม ปีแล้วครับ โดยส่วนตัวผมวางแผนการเงินส่วนตัวพอประมาณแล้วครับแต่อยากชวนพี่น้อง มาวางแผนการเงินแต่พี่น้องผมไม่ค่อยสนใจเลยครับโค้ชมีคำแนะนำไหมครับอ๋อโค้ชก็ชวนน้องตัวเองไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> นะฮะเรื่องแบบนี้เนี่ย ผมใช้คำนี้นะ คนที่จะมีชีวิตการเงินที่ดีอ่ะหัวใจสำคัญอันดับแรกก่อนนะฮะ เขาต้องมีความรับผิดชอบทางการเงินนะต่อชีวิตของตัวเอง นะฮะเพราะฉะนั้น เราเป็นห่วงเป็นใยน้องเราผมมีสองคำถามคำถามแรก เรารู้จักน้องเราดีหรือเปล่ารู้จักพี่เราดีหรือเปล่าเขาอาจจะการเงินดีก็ได้นะแต่เรามองจากภายนอกเราไปคิดเอาเองถูกไหมว่าเขาเขาไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันเขาการเงินดีอยู่เราก็ปล่อยเขาไปเถอะเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขานะฮะ อันที่สองครับถ้าเราบอกว่าโอ้ดูก็รู้ครับว่าไม่ดีเพราะมายืมผมอยู่ตลอด นะฮะแล้วบอกให้มาศึกษาเรื่องการเงินจริงๆจังๆก็ไม่ทำ แบบนั้นนะฮะหน้าที่ของเราก็คือทำได้แค่แนะนำและพยายาม ส่วนเขาจะไม่ฟังและไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไรนะครับหลายๆครั้งผมพบว่าอย่างนี้ครับ ตัวเราอาจจะต้องทำให้มันประสบความสำเร็จสักระดับหนึ่ง นะฮะเขาถึงอาจจะมองเราอีกมุมหนึ่งนะแล้วก็อาจจะฟังเรามากขึ้นก็ได้ มีหลายคนเลยฮะที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแนะนำว่าศึกษาเรื่องการเงินบ้างสิฟังโค้ชหนุ่มบ้างสิอะไรเงี้ยนะฮะ ก็หรือบางทีฟังคนอื่นๆก็ได้นะปรากฏว่าเขาไม่ฟัง วันดีคืนดีเขาเกิดปัญหาหนักเขาต้องแก้ปัญหาถูกไหมฮะเขาถึงมาฟังคือบางทีผมใช้คำนี้เมื่อศิษย์พร้อมครูจะปรากฏ เพราะฉะนั้นเขาไม่พร้อมคนรอบตัวไปบอกเขาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้พยายามจะเป็นครูเขาจะพยายามจะเป็นคนแนะนำเขาไม่มีประโยชน์เพราะเขาไม่พร้อม นะฮะแต่พอเขาพร้อมหมายความว่าเขาเฮ้ยการเงินอย่างนี้มันไม่โอเคเว้ยเฮ้ยต้องเอาจริงเอาจังเขาจะขวนขวายหาเองเหมือนที่เราพยายามขวนขวายหาความรู้เรื่องการเงินของเราไง นะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆน้องๆเราก็แบบเดียวกันแหละครับนะเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะพ่อรูปหล่อนะครับสำหรับใครที่มีคำถามทางการเงินนะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะให้โค้ชหนุ่มและทีมงานช่วยตอบคำถามนะครับอย่าลืมส่งคำถามมาที่ talk at money coach dot co dot th นะครับทุกปัญหาทางการเงินแก้ได้ถ้าใจสู้และมีความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องนะครับปรึกษาเรา talk at money coach dot co dot th ครับ